สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์ที่รักนกเขาใหญ่นกเขาชวาและผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้ทางร้านมีจัดส่ง2ใบค่ะ เดี๋ยวมารีวิวให้ชมทีละใบนะคะ ใบนี้นะคะจะเป็นงานเถนค่ะพี่ ตัวอกเป็นอกไม้ประดู่นะคะ เถนใบนี้นะคะ ลูกค้าสั่งเล่นนกเขาใหญ่นะคะพี่ ซี่ตัวนี้สั่งซี่ทีนะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งขอแกะอกแบบนี้นะคะ สามารถสั่งได้นะคะ พี่หากพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ซี่ที เถนตัวนี้นะคะ ลูกค้าสั่งเป็นทรงกรงเสือหมอบ นะคะ เถนตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,600 บาทค่ะ เฉพาะเถนนะคะพี่ 1,600 บาท ใส่หอยให้พร้อมค่ะ พี่ๆท่านใดที่สั่งงานต้องการใส่หอยสามารถแจ้งแม่ค้าได้นะคะ งานประมาณนี้เลยค่ะ โครงและคันฟาดเป็นงานสแตนเลสเหมือนเดิมนะคะพี่ เดี๋ยวไปอีกใบให้ชมค่ะ ค่ะ งานใบนี้นะคะจะเป็นงาน หน้าสั้นหลังยาวนะคะ หรือเพนียดหน้าครึ่งนะคะพี่ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ลูกค้าสั่งเป็นทรงกรงเสือหมอบนะคะ ซีทีค่ะ อกลูกค้าสั่งแกะแบบนี้นะคะ ใส่หอยให้พร้อมค่ะ ตัวนี้นะคะ ยาวทั้งตัวเนี่ย อยู่ที่ 1.30 เมตรค่ะ อกไม้ประดู่นะคะ ความยาวลูกค้าสามารถแจ้งแม่ค้าได้นะคะ ว่าต้องการยาวเท่าไหร่ แม่ค้าขอไม่เกิน1.30 เมตรนะคะ เนื่องจากขนส่ง จำกัดนะคะพี่ นี่ค่ะ ราคาใบนี้นะคะอยู่ที่ 2,000 บาทค่ะ รวมซี่ถี่แล้วนะคะ รวมซี่ถี่แล้ว ไม้ประดู่ค่ะ หากพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ 0822461204 ค่ะ ช่องทางการติดต่ออื่นน้องขึ้นไว้ให้ด้านนี้นะคะ พี่งานสั่งทำทำงานตามคิว ไม่มี ของพร้อมส่งนะคะ อาจจะมี ถ้าพี่ๆติดตามหน้า Facebook นะคะ พี่อาจจะมีของแบบหลุด มัดจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ หากพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ